สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะฮะ ลูกค้าที่กำลังติดตามช่องของผมนะครับทางร้านผมนะฮะขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองนะครับเป็นกางเกงมือสองรุ่น ขายแค่รุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียวรุ่นอื่นไม่ได้ขายเลย กางเกงตัวนี้นะครับเป็นกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองสีบลูยีนจะเรียกว่าเข้มก็ได้นะฮะกลางๆออกไปหาเข้มก็ได้นะฮะถ้าจะเข้มจริงสีน้ำเงินก็จะประมาณตัวที่ผมใส่นะครับก็จะเป็นสีเข้มกว่าถูกไหมฮะตัวนี้เรียกว่าสีบลูยีนกลางๆออกไปหาเข้มนะฮะอยู่ระหว่างเกินกลางไปหน่อยนะครับระดับสีนะฮะ ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู ยี่สิบแปด แอล สามสิบ นะฮะมาดูขนาดวัดจริงกันนะครับลูกค้า ขนาดวัดจริง เอว ยี่สิบเจ็ด ยาวทั้งตัว สามสิบเก้า ปลายขา แปด ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท Made in Poland นะฮะ Made in Poland รหัส สองหนึ่งสอง ตรงไซส์ท่านไหนท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ขอดูรหัส สองหนึ่งสอง กับทางแอดมินผมได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับยินดีให้บริการลูกค้าด้วยความเต็มใจนะฮะทางร้านเราลูกค้าอยากดูในส่วนไหนบอกแอดมินผมได้เลยให้แอดมินผมถ่ายรูปเฉพาะจุดไปให้ดูได้เลยนะกางเกงแต่ละตัวที่ร้านเราต้องขอบอกก่อนว่า เป็นกางเกงที่คัดเกรดมาแล้วนะกางเกงทุกตัวที่ผมซื้อมาขายรับมาขายเป็นกางเกงที่คัดหัวผ้ามานะ คือต่างประเทศคนที่เขาไปหารับซื้อของเก่าตามบ้านเรือนเราใช่ไหมครับ ระบบงานต่างประเทศเนี่ยเขาจะประมาณนี้ว่าเขาจะไปซื้อของเก่าตามบ้านเรือนเขาจะซื้อทุกอย่างนะฮะไม่ใช่ซื้อแค่เสื้อผ้านะโต๊ะเก่าเก้าอี้เก่าถ้วยจานชามเก่าของเก่าเก็บของอะไรนี้เขาซื้อหมดยกบ้านเลยนะฮะแล้วเขาก็จะมาคัดขายนะเครื่องใช้ขายเป็นกางเกงพวกนี้เขาก็จะแยกขายแล้วเวลาเขามาคัดกางเกงขายเนี่ย เขาก็จะคัดเอากางเกงสภาพที่ที่ใหม่ไว้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ไอ้ที่เหลือก็จะเป็นพวกกางเกงรวมอีกส่วนหนึ่งนะแล้วเขาก็จะแพ็คส่งมาบ้านเรานะฮะกางเกงที่ผมเอามาขายนี่คือกางเกงคัดคัดหัวผ้ามาแล้วคัดเกรดมาแล้วเท่านั้นนะผมเลือกผมเลือกขายกางเกงรุ่นนี้นะฮะ เป็นรุ่นห้าศูนย์หนึ่งครับนี่ฮะทางร้านเราขายเฉพาะรุ่นนี้แล้วลูกค้าที่ซื้อไปจากทางร้านเรานะครับ ก็จะกลับมาซื้อมาอุดหนุนเราอีกก็ต้องขอขอบคุณที่ไว้วางใจกันนะครับเพราะว่าสินค้าเราตรงปกสินค้าเราเป็นของเกรดคุณภาพดีขึ้นมาเท่านั้นเองนะฮะ เกรดคุณภาพดีขึ้นมาทั้งหมดนะครับทั้งนั้นนะฮะ เนี่ยเป็นสีบลูยีนกลางๆออกไปหาเข้มนะครับลูกค้ากางเกงยีนลีวายตัวนี้ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู ยี่สิบแปด แอล สามสิบ ขนาดวัดจริง เอว ยี่สิบเจ็ด ยาวทั้งตัว สามสิบเก้า ปลายขา แปด นิ้วนะครับ Made in Poland ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ตรงไซส์ท่านไหนขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินผมนะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า เราดูด้านในกางเกงตัวนี้จะมีอะไรบ้างเอ่ย ด้านในส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งซ้ายนะฮะ กระเป๋าในซ้ายถ้าสกรีนก็จะสกรีนตรงนี้แต่ตัวนี้งานโปแลนด์ครับไม่สกรีนนะฮะ ไม่สกรีนก็คือว่าไม่ใช่รุ่นฉลองร้อยปีถ้าเป็นรุ่นฉลองร้อยปีเขาก็จะสกรีนไว้ตรงนี้นั่นเองนะฮะ เป็นรุ่นป้ายแคร์หนึ่งใบนะตัวนี้เป็นรุ่นป้ายแคร์หนึ่งใบก็จะบอกวิธีการเก็บรักษาแล้วก็เลขรหัสผ้าเลขวันเดือนปีที่ผลิตเลขหลังกระดุมต่างๆนะฮะจะอยู่ที่นี่นะครับที่ใบเดียวนี้หมดเลยนะฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะฮะติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า กับทางแอดมินเราได้เลยครับขอบคุณครับ